สวัสดีครับ วันนี้ผม GAPTHANAVATE พาทุกคนมาที่โครงการ KRAAM Sukhumvit 26 นะครับ โครงการนี้เนี่ยออกแบบโดยบริษัทดีไซน์ชั้นนำระดับประเทศเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่งานสถาปัตยกรรมที่ออกแบบโดย เอ สี่สิบเก้า งาน interior ที่ออกแบบโดย พี ไอ เอ นะครับ และงาน landscape เนี่ยออกแบบโดย P Landscape ครับ ถ้าเกิดว่าได้ยินชื่อเนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดแล้วนะครับว่าโอ้โครงการนี้เนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอน สิ่งที่ผมคิดว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็พิเศษมากๆจากโครงการอื่นๆเนี่ยก็คือการที่โครงการนี้เขามีการออกแบบแปลนแล้วก็การวางผัง layout ของห้องพัก ให้มันไม่เหมือนโครงการอื่นครับ อย่างโครงการทั่วไปเนี่ยยูนิตห้องพักที่อยู่ติดกันเนี่ยก็จะใช้ผนังร่วมกันนะครับ แต่กับโครงการนี้เนี่ยเขามีการแยกห้องพักออกครับ และทำให้เกิดพื้นที่ว่างระหว่างห้อง ซึ่งเขาเรียกพื้นที่ว่างตรงนี้ว่า yard area ให้เราคิดได้ง่ายเหมือนเป็นพื้นที่หลังบ้านเลยนะครับ และพื้นที่ว่างตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญทั้งในแง่ของการใช้งาน และก็การระบายอากาศอีกด้วยนะครับ มันไม่ได้เป็นเพียงช่องลมให้กับยูนิตห้องพักเท่านั้น แต่ยังเป็นช่องลมให้กับพื้นที่ส่วนกลางของอาคารด้วยครับ และตรงนี้เนี่ยถือเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้คอนโดนี้เนี่ยมันมีลักษณะของอาคารหายใจได้ครับ แม่ได้ฟังแค่นี้หลายคนน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจแล้วนะครับ แต่ detail จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในครับ คำว่าครามเป็นภาษาไทยโบราณที่แปลว่าบ้านนะครับ ซึ่งชื่อของโครงการนี้ก็ไปสอดคล้องกับสโลแกนของโครงการที่มีว่า Luxury HomeLikeCondominium หรือว่าคอนโดหรูที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเลยล่ะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวความคิดหลัก แล้วก็สำคัญมากๆของโครงการนี้เลยนะครับ แต่การที่จะทำให้คอนโดเป็นเหมือนบ้านได้เนี่ยมันต้องมีลักษณะยังไงบ้าง ผมขอเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือทำเลที่ตั้งของโครงการนี้ที่ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก ครับ ใครที่เคยขับผ่านมาในซอยนี้เนี่ยก็จะคุ้นเคยกับต้นประดู่ที่ตั้งเรียงรายสองข้างทางเลยนะครับทำให้ซอยนี้เนี่ยมันมีอุโมงค์ต้นไม้ ไม่ว่าคุณจะเข้าจากทางฝั่งสุขุมวิทเอง หรือจากทางฝั่ง KRAAM สี่เนี่ยคุณก็จะสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นนี้ครับ เวลาลูกบ้านเดินจากปากซอยเข้ามาภายในโครงการเนี่ยก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็จะได้ต้นประดู่เนี่ยคอยบังแดดให้ครับ แล้วผมคิดว่าบรรยากาศต่างๆ ร้านค้าที่อยู่ภายในนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำให้ความรู้สึกของซอยนี้เนี่ยมันดูอบอุ่นนะครับ แล้วก็ซอยนี้เนี่ยดูมีความเป็น residential area มากๆเลยละครับ งานออกแบบ landscape ด้านหน้าของโครงการนี้เนี่ยเขาก็เลยเชื่อมโยงกับบริบทของซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งเขาได้ทำการออกแบบสวนขนาดใหญ่กว่า หนึ่ง ไร่ จากพื้นที่โครงการทั้งหมด สอง ไร่นะครับ เท่ากับว่าให้พื้นที่สวนถึงเกือบครึ่งหนึ่งเลยละครับ ตรงนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนสวนหน้าบ้านให้กับลูกบ้านเลยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเขามีการคงเอาต้นหางนกยูงเดิมที่เคยอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อนนะครับ ต้นหางนกยูงนี้เนี่ยมีอายุมากกว่าร้อยปีแล้วนะครับ นอกจากที่จะให้ร่มเงากับผู้คนบริเวณนี้แล้วเนี่ยยังออกดอกสีส้มสีแดง สร้างชีวิตชีวาให้กับพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมคิดว่าการที่คงต้นหางนกยูงเดิมไว้เนี่ยเป็นการเคารพสถานที่ เราก็คงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของสถานที่ตรงนี้อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นความน่าสนใจของสวนตรงนี้เนี่ยก็จะมีการออกแบบบ่อปลาคาร์ฟรวมถึงมีการออกแบบพาวิเลียน ซึ่งเป็นมุมนั่งพักผ่อนให้กับลูกบ้านด้วยนะครับ สามารถจะมานั่งชิลนั่งเล่นมือถือ พูดคุยประชุมงาน หรือว่าเอาไว้เป็นที่ต้อนรับแขกเวลามีเพื่อนมาเยี่ยมก็ได้เช่นเดียวกันครับ เรื่องที่สองที่ทำให้โครงการนี้มีความเป็นบ้านก็คือขนาดของพื้นที่ในการอยู่อาศัยนะครับ ซึ่งเขาตั้งใจออกแบบห้องพักให้มีขนาดใหญ่ และก็มีหน้ากว้าง เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตในแต่ละมุมของห้องได้สบายๆ เหมือนเวลาเราอยู่บ้านเลยแหละครับ เรื่องที่สามคือการออกแบบพื้นที่สำหรับเก็บของหรือว่า storage ที่เขามีให้เราเยอะมากครับ เรื่องนี้เนี่ยมันจะต่อเนื่องกับเรื่องของขนาดห้องนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรามีพื้นที่เก็บของเยอะเนี่ยของก็จะไม่ถูกปล่อยหรือว่าทิ้งรกไว้ในห้อง ทำให้เรามีพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่แค่ภายในห้องนะครับ แต่เขายังคิดเผื่อมาจนถึงพื้นที่ส่วนกลาง อย่างการที่มีตู้ล็อกเกอร์ให้ที่โถงลิฟต์บริเวณที่จอดรถ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องหอบของหนักๆขึ้นลงห้อง บางคนอาจจะมีถุงก๊อฟรองเท้า หรือว่ารถเข็นเด็กนะครับ ก็สามารถจะเอามาเก็บไว้ที่บริเวณนี้ได้เลย เรื่องที่สี่เรามาพูดกันถึงเรื่องของที่จอดรถกันบ้างนะครับ โครงการนี้เนี่ยเขาเข้าใจความรู้สึกของคนอยู่คอนโดที่บางทีทำงานกลับบ้านมาเหนื่อยๆนะเราจะต้องมาวนหาที่จอดอีกเนี่ยนอกจากจะเสียเวลาแล้วมันก็ไม่สะดวกสบายเลยครับ เขาก็เลยทำการล็อกที่จอดรถประจำให้นะครับ โดยที่มีป้ายเลขที่บ้านเรากำกับไว้ด้วยนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ที่จอดส่วนตัว เหมือนเวลาเราอยู่บ้านเลยแหละครับ โครงการนี้ที่จอดรถจะกินพื้นที่ตั้งแต่ชั้นสองจนถึงชั้นเก้านะครับ คิดเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยูนิต ซึ่งถือว่าให้เยอะมากๆ แล้วก็ยังมีชั้นใต้ดินอีกสองชั้น รวมถึงมีที่จอด อี วี Charger อีกหกจุดด้วยนะครับ ถือว่าที่จอดรถเนี่ยเหลือเฟือทีเดียวเลยครับ ส่วนเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายคือการออกแบบแปลนห้องให้มีพื้นที่ Yard Area แบบที่ผมเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิป ซึ่งพื้นที่ว่างระหว่างห้องตรงนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันสำหรับเก็บของก็ได้ ซักล้างก็ได้ ปลูกต้นไม้ก็ได้ครับ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นพื้นที่หลังบ้านจริงๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปลง detail กันอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมพาไปดูยูนิตห้องพัก ก่อนจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยอยากให้ดู Facilities บนชั้นหนึ่งของโครงการก่อนนะครับ ซึ่งเขาจะมีบริการ Concierge Service แล้วก็ Shuttle Service ซึ่งเป็นรถ Mercedes-Benz สีดำคันนี้นี่แหละครับ คอยรับส่งลูกบ้านจากโครงการไปยังบริเวณโดยรอบนะครับ เช่นจะไป Emporium M Quartier หรือไป K Village ก็ได้เลยนะครับ เพียงแค่ทำการนัดหมายจองเวลาไว้ครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็น drop off นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าสู่ส่วนของล็อบบี้ต้อนรับได้เลยนะครับ ล็อบบี้เองจะเข้าได้จาก สอง จุดก็คือบริเวณนี้นะครับ กับอีกจุดหนึ่งก็คือเข้าจากทางสวนด้านหน้าโครงการนั่นเองครับ ล็อบบี้ก็จะออกแบบมากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเขามีการทำเป็นมุมให้นั่งหลายจุดเลยนะครับ ทั้งแบบโซฟาแล้วก็แบบเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่นะครับ รวมไปถึงมีการออกแบบให้เป็นกระจกโดยรอบเลยนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวภายนอก เห็นต้นไม้ เห็นต้นหางนกยูงก็ถือว่านั่งอยู่ภายในแต่ก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นภายนอกอีกด้วยนะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนของอาคารแล้วนะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการ high-rise สูง ยี่สิบเก้า ชั้นนะครับ แล้วก็มีจำนวนห้องพักทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ยูนิตนะครับ ในแต่ละชั้นเนี่ยจะมีจำนวนยูนิตอยู่แค่ หกถึงแปด ห้องเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่า private มากๆ แล้วก็เหมาะกับรูปแบบการอยู่อาศัยแบบ new normal เนอะที่เราควรจะมีระยะห่างระหว่างกันนะครับ จะได้ไม่อยู่กันแบบแออัดมากจนเกินไปครับ แต่จุดที่สำคัญมากๆนะฮะก็คือบริเวณโถงลิฟต์ตรงนี้ครับที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังถึงแนวคิดเรื่องของอาคารหายใจได้ครับ เห็นช่องด้านหลังตรงนี้ของผมไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันคือช่องว่างที่เรียกว่า yard area หรือที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนพื้นที่หลังบ้านของห้องแต่ละห้องนะครับ ตัวช่องตรงนี้เนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งของอาคารเนี่ยก็จะมีช่อง yard area ของอีกห้องหนึ่งเหมือนกันครับ เขาตั้งใจออกแบบให้ตัวช่องว่างระหว่างห้องเนี่ยมันอยู่ตรงกันนะฮะ จริงๆมันก็อาจจะเยื้องๆกันนิดนึงนะ แต่ว่าการที่ออกแบบแบบนี้เนี่ยมันทำให้บริเวณตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่องลมที่สามารถจะถ่ายเทได้ครับ เราจะสัมผัสได้นะว่ามันมีลมถ่ายเทเข้าออกอยู่ครับ แล้วบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเปรียบได้กับเป็นแกนกลางของอาคารเลยนะครับ ซึ่งเขามีการออกแบบช่องลมแบบนี้ไว้เกือบทุกชั้นเลยครับ ตั้งแต่ชั้น สิบ ไปจนถึงชั้น ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดเรามองจากภายนอกบริเวณฟาสาดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนของตะแกรงนั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถจะเห็นมันสูงขึ้นไปเนี่ยทั้งสองฝั่งของอาคารเลยครับ นั่นเท่ากับว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ลมถ่ายเท ช่วยลดความร้อนให้กับตัวอาคารได้ แล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเลย ก็ถือว่าช่วยลดค่าส่วนกลางให้กับลูกบ้านอีกด้วยนะครับ ถือเป็นจุดหนึ่งที่ทาง Developer เขาคิดมาแล้วครับ ถึงเรื่องของการอยู่อาศัยอย่างยั่งยืนในระยะยาวครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาดูภายในห้องตัวอย่างของโครงการนะครับ ซึ่งในโครงการนี้เนี่ยจะมีห้องตัวอย่างทั้งหมด สาม type ด้วยกัน ไม่รวม Penthouse นะครับ type แรกก็คือ one bedroom ขนาด หกสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ two bedroom ขนาด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร และ three bedroom หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตรนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวห้อง one bedroom หกสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ สาม เมตรครับ พอเราเปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือตู้เก็บรองเท้านะครับ อย่างที่ผมมีเกริ่นไปตอนแรกว่าโครงการนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่เก็บของหรือว่า storage มากเลยนะฮะ เราจะเห็นตั้งแต่ตู้เก็บรองเท้าด้านหน้าที่โอ้โหอันนี้ก็เป็นตู้สูง แล้วก็สามารถเก็บได้หลายชั้นนะครับ รวมไปถึงด้านบนเองก็ยังคงมีพื้นที่สำหรับเก็บของนะครับ อาจจะวางเป็นกระเป๋าเดินทางก็ได้ หรือเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ในส่วนของด้านล่างเองเนี่ยครับจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆ ไม่ได้มีหน้าบานปิดนะ จะถอดออกหรืออาจจะสวมเข้าเนี่ยก็ทำได้อย่างสะดวกเลยนะครับ งานดีไซน์ของตู้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเชื่อมต่อกันกับส่วนของชุดครัวเลยครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะให้เราเป็นแบบ fully fitted ด้วยนะ ดังนั้นชุดครัวนี่เราจะได้แบบนี้เลยนะครับ หน้าบานจะเป็น high gloss ทุกบานเลยนะครับ สีเทาอ่อนครับ แล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์เนี่ยจะได้เป็นหินควอตซ์ครับ สิ่งที่โครงการให้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เตาไฟฟ้าของแบรนด์ Gaggenau นะครับ รวมถึงเตาอบไมโครเวฟก็แบรนด์ Gaggenau เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ hood รวมถึงอ่างล้างจานตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องล้างจานที่ทางโครงการให้ด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องบอกก็คือโครงการนี้เนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับพื้นที่ครัวมากๆ จะให้พื้นที่เยอะ แล้วก็มีการดีไซน์พื้นที่เก็บของบริเวณครัวเนี่ยโดยมีการคำนึงถึงการใช้งานจริง คือเรียกว่ามีการ customize เลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชั้นเก็บของที่เราสามารถจะปรับระดับตัวชั้นได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราสามารถเก็บสิ่งของต่างๆที่หลากหลายกันครับ ตู้ด้านล่างอ่างเองก็ตามนะครับ ก็ยังสามารถจะเก็บของได้เยอะแยะเลยนะครับ หรือจะวางเป็นถังขยะก็ได้ ในส่วนของตู้ด้านนี้เนี่ยนะครับ อยากจะให้ดูว่าก็เป็นตู้ที่ขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็มีการแบ่งเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นชั้นวางของที่ใหญ่หน่อยนะครับ สามารถจะเก็บของชิ้นใหญ่ได้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ติดตั้งเป็นชั้นวางของขนาดเล็กนะครับ ซึ่งสามารถจะวางขวดต่างๆ พวกซอสอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถหยิบใช้ได้ง่ายเลยครับ ด้านบนเองครับ คือตู้เก็บของเขาเนี่ยสูงขึ้นไปจนถึงฝ้าเลยนะครับ ก็ยังคงมีพื้นที่ให้เราสามารถจะเก็บจานต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในบริเวณครัวได้ครับ ต่อเนื่องมาตรง island เนี่ยครับ ก็เป็น <laughs> ลิ้นชักเก็บของที่ยังคงมีอีกหลายลิ้นชักเลยนะครับ ซึ่งลิ้นชักตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีหลายขนาดนะครับ ติดตั้งมาให้เป็นแบบ soft close ด้วยนะครับ เวลาที่เราดันเลื่อนไปมันก็จะค่อยๆปิดเองครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเห็นมาหมดแล้วนะในพื้นที่ครัวแต่ว่าตู้เย็นอยู่ไหน นี่ฮะตู้เย็นเขาเป็นแบบ built-in นะครับ ฝังอยู่ด้านในแบบนี้ครับ ซึ่งข้อดีก็คือตัวดีไซน์เนี่ยมันก็จะกลมกลืนไปกับชุดครัวโดยรวมเลยครับ จากส่วนครัวครับผมมาต่อที่โต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งทางโครงการนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นเคาน์เตอร์ทรงสูงนะ ก็จะต้องไปด้วยกันกับส่วนของเก้าอี้ที่เป็น stool สูงเช่นเดียวกันนะครับ มันจะไม่ได้เป็นรูปแบบโต๊ะรับประทานอาหารทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ทรงสูงตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันกับ island มุมตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นจุดที่เขาตกแต่งมาให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราอยากจะตกแต่งมุมนี้ให้เป็นยังไง ซึ่งสุดท้ายมันก็จะเป็นไปตามไลฟ์สไตล์ของเราครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายทำอาหารเนี่ยผมว่าเหมาะกับการมี island นะครับ เพราะคุณสามารถที่จะทำขนมหรือทำอาหาร เราได้พื้นที่ในการที่จะแบบ cooking มาแบบเยอะเลยฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะ เป็นสายแบบกินมากกว่า คุณอาจจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารเฉยๆก็ได้นะครับ เพราะว่านอกจากเอาไว้กินข้าวได้แล้วเนี่ย เราอาจจะเอางานเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ จากส่วนรับประทานอาหารนะครับ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ส่วน living หรือว่านั่งเล่นนะครับ ซึ่งวัสดุพื้นภายในโครงการเนี่ยเขาจะให้มาเป็นพื้นไม้ engineer นะครับ พอเราเข้ามาภายใน space ของนั่งเล่นแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกเลยก็คือ ด้วยความที่ห้องนี้เป็นห้องที่ถูกออกแบบมาเป็นห้องหน้ากว้างนะครับทำให้ระยะห่างระหว่างโซฟาไปจนถึงทีวีเนี่ยกว้างมากจริงๆ ถึงขนาดที่เราสามารถที่จะวางโต๊ะแล้วก็เก้าอี้อีกชุดหนึ่งได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบพื้นที่ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนขนาดของเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราสัมผัสได้เลยก็คือแสงธรรมชาติที่เข้ามาภายในห้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าตัวช่องเปิดตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความสูงแบบ full height สูงจากพื้นไปจนถึงฝ้าเพดานเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประตูบานเลื่อนที่เปิดแล้วก็พาเราออกไปยังส่วนของระเบียงครับ ในส่วนของระเบียงเองเนี่ยก็จะไม่มี ซี ดี ยู Air นะครับ เพราะว่าเขาเอาไปเก็บไว้ที่ด้านหลังบริเวณพื้นที่ Yard Area ครับทำให้เป็นระเบียงโล่งๆที่เราสามารถจะตกแต่งเอาต้นมงต้นไม้อะไรมาวางได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือห้องตัวอย่างที่ผมพามาดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ทางฝั่งทิศใต้ครับ ซึ่งเป็นทิศที่ไม่มีอาคารสูงมาบดบังวิวเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ มันจะเหมือนกับว่าเราได้ คอนโดใจกลางพร้อมพงษ์นะครับ ที่วิวดีมากๆ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีตึกสูงอะไรมาบังวิวเราไหมนะครับ ในส่วนของทิศใต้เองเนี่ยจริงๆอย่างที่เรารู้กันก็คือเป็นทิศที่ลมสามารถจะถ่ายเทได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครเองที่มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นทิศที่แบบเวลาพระอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยพระอาทิตย์มันจะอ้อมใต้ด้วยนะ ห้องมันจะร้อนหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าทางโครงการเองเนี่ยเขามีการติดตั้งกระจกให้เป็นกระจกแบบ Triple Glaze สาม ชั้น แล้วก็มี Air Gap ตรงกลางด้วยนะครับทำให้มันสามารถกันเสียง และก็กันความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในห้องได้ครับ ถือว่าเป็นกระจกที่ช่วยประหยัดพลังงานได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีงานออกแบบอีกจุดหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังก็คือ facade ภายนอกของอาคารเนี่ยนะครับเขาจะมีการออกแบบ vertical fin หรือว่าแผงบังแดดอลูมิเนียมแนวตั้งครับที่มันยื่นออกจากอาคารเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าสามารถป้องกันแสงที่จะมาตกกระทบผนัง แล้วก็ป้องกันความร้อนไปได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็น detail ในการออกแบบที่สร้างความเป็น Green Living ให้กับคอนโดนี้เลยแหละครับ จากส่วนของ Living ครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในห้องนอนแล้วนะครับ ซึ่งขนาดของห้องนอนเนี่ยถือว่ากว้างทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าเขามีการออกแบบช่องแสงขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งความสูงเนี่ยเป็นแบบ full height สูงจากพื้นถึงฝ้าเช่นเดียวกันนะครับทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสามารถเข้ามาภายในห้องนอนได้เยอะมาก และเราเองก็สามารถจะมองเห็นวิวภายนอกได้แบบชัดเจนอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นเขายังมีการออกแบบเป็นบานกระทุ้งด้วยนะครับ ที่ทำให้เราสามารถจะเปิดแล้วก็ให้อากาศถ่ายเทได้ด้วยนะครับ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับวางโต๊ะหัวเตียงได้สองฝั่งเลยนะครับ ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามครับเขาก็มีการออกแบบให้เป็นลิ้นชักยาวตลอดแนวตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยมีการเอาเก้าอี้มาวางเซตให้เราดูว่าสามารถจะทำเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจริงๆเราจะมานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดินลึกต่อเข้ามาครับจะเป็นพื้นที่ของ walk-in closet แล้วนะครับ คือเขามีการบิวตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยเพื่อแบ่งแยกสัดส่วนระหว่างห้องนอนกับส่วนของห้องน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบที่ไม่มีหน้าบานมาปิด แต่จริงๆแล้วเราจะตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะป้องกันเรื่องของฝุ่นต่างๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามเองจะเป็นห้องน้ำครับ ซึ่งโอ้โหขนาดใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ และนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องแบบ one bedroom นะ แต่ว่าก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็มีให้ครบเลยครับ ทั้งก๊อกน้ำอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์นะครับ รวมไปถึงพื้นที่อาบน้ำแบบ shower นะครับ ซึ่งก็มี shower screen ให้นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง hand shower รวมถึง rain shower ด้านบนอีกด้วยนะครับ ถือเป็นห้องน้ำที่กว้างขวางแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยครับ ได้เห็นพื้นที่ครัวพื้นที่ living ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำไปแล้วนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นโครงการอื่นเนี่ยเราก็จะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่กับโครงการนี้เนี่ยยังไม่จบครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถือว่าสำคัญมากๆ ก็คือพื้นที่ yard area ที่มันเปรียบเสมือนพื้นที่หลังบ้าน ซึ่งผมเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ว่างระหว่างห้องนะครับที่มีขนาดกว้างประมาณเมตรครึ่ง แล้วก็ยาว สองถึงสาม เมตร อันนี้คือแล้วแต่ยูนิตจะไม่เท่ากันนะครับ โดยสำหรับ Type วัน Bedroom เนี่ยพื้นที่นี้เนี่ยมันก็จะอยู่ถัดจากห้องน้ำที่ผมพาไปรีวิวมาเมื่อกี้นะ พื้นที่ส่วน Yard Area ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ห้องแต่ละห้องเนี่ยมันมีผนังที่ติดกับอากาศถึง สาม ด้านด้วยกันนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเจาะช่องเปิด เพื่อได้รับแสงธรรมชาติมากขึ้น และลมก็สามารถถ่ายเทได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ถ้าสมมุติว่าผมเปิดประตูบานนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดบานกระทุ้งที่อยู่ในห้องนอน แล้วก็เปิดประตูบานเลื่อนที่อยู่บริเวณห้องนั่งเล่นนะครับ มันจะทำให้ลมเนี่ยสามารถเข้าออก แล้วก็ flow ไปมาระหว่างห้อง เกิดเป็นลักษณะของ cross ventilation นะครับ ซึ่งดีต่อการอยู่อาศัยของคนภายในบ้านมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นอีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับ ผนังที่เราเห็นอยู่ฝั่งนี้เนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นผนังของเพื่อนบ้านเรานะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นผนังของห้องเราครับ นั่นเท่ากับว่าเราไม่ใช้ผนังร่วมกัน แล้วมันก็ทำให้เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของเสียงรบกวนเลยละครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นที่เก็บของหรือว่า storage ที่ก็เน้นย้ำมาตลอดคลิปเลยนะครับ บริเวณนี้ครับเขามีการออกแบบตู้ที่เราสามารถจะเก็บของได้มากมายเลย แล้วก็เขาจะมีการออกแบบงานระบบเอาไว้แล้ว เราสามารถจะเอาเครื่องซักผ้าเนี่ยมาติดตั้งได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากโครงการอื่นนะที่ปกติแล้วเครื่องซักผ้าเนี่ยก็จะวางอยู่บริเวณครัวบ้าง หรืออาจจะวางอยู่บริเวณระเบียงนะครับ แต่พอเรามาวางไว้ที่พื้นที่ yard area ตรงนี้แล้วเนี่ยทำให้เราได้พื้นที่ในการใช้ชีวิตภายในห้องเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยละครับ นอกจากนั้นเขายังมีการเตรียมพื้นที่เก็บของให้เราเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ จะเห็นว่ามี สอง ตู้ทางนี้ ซึ่งเราสามารถเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด หรืออุปกรณ์อื่นๆได้เต็มที่เลยนะครับ พื้นที่ yard area เนี่ยนะครับ มันไม่ได้จบแค่ตรงส่วนเมื่อกี้ที่ผมยืนอยู่นะ มันต่อเนื่องยาวมาถึงบริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งตั้งแต่ส่วนของประตูที่มันกั้นแบ่งกันเนี่ยนะครับ พอเราเดินมาส่วนนี้ที่มันไม่ได้มีการปูกระเบื้องเนี่ย พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในโฉนดนะครับ ก็เป็นพื้นที่ฟรีที่เขาให้กับลูกบ้านเลยนะครับ นอกจากที่มันจะเป็นพื้นที่สำหรับวาง ซี ดี ยู แล้วทำให้มันไม่ไปเกะกะบริเวณระเบียงในห้องเราอะนะ ตรงนี้นี่เราสามารถจะตกแต่งเป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ อย่างนี้เขาก็แต่งให้ดูนะว่าเราสามารถจะเอาจักรยานมาวางได้ จริงๆ ถ้าเกิดในยุคนี้ใครเล่นสเก็ตบอร์ดทำเป็นที่วางสเก็ตบอร์ดก็ได้นะครับ รวมไปถึงการเอาต้นไม้มาตกแต่งบริเวณนี้ หรือจะตากผ้าบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจหลังจากที่ผมเห็นพื้นที่ Yard Area ตรงนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมาว่าการที่โครงการเนี่ยเขาต้องยอมเสียพื้นที่ระหว่างห้องแบบนี้ในทุกๆชั้นแล้วมันก็เป็นพื้นที่หลายห้องด้วยเนี่ยนะครับ มันนำมาซึ่ง cost ที่เขาต้องลงทุนเพิ่มเติมครับลองคิดง่ายๆก็ได้ว่าจากปกติเนี่ยก็สร้างผนังขึ้นมาผนังเดียวนะแล้วก็เป็นผนังที่ใช้ร่วมกันระหว่างสองห้องตอนนี้เนี่ยต้องแยกผนังออกคือมันนำมาซึ่ง cost ต่างๆอีกเยอะมากเลยครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทางโครงการนี่เขายอมลงทุนนะครับเพื่อแลกมากับคุณภาพชีวิตของลูกบ้านนั่นเองครับ
นอกจากห้อง one bedroom แล้วเดี๋ยวเรามาดูห้อง two bedroom กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ พอห้องมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยการออกแบบแปลนก็ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เรายังคงเห็นว่าโครงการให้ความสำคัญกับพื้นที่ครัวนะครับ ที่นอกจากจะมีขนาดใหญ่แล้วเนี่ยยังมีพื้นที่สำหรับเก็บของเยอะเลยทีเดียวครับ เช่นเดียวกับพื้นที่ในส่วนของ living นะครับที่ก็มีขนาดกว้างขวาง แล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นบ้านได้ชัดเจนเลยล่ะครับ แสงธรรมชาติสามารถเข้าได้ถึงในหลาย ๆ ส่วนของห้องนะครับ แล้วก็ยังคงมีพื้นที่ yard area เอาไว้สำหรับเก็บของ รวมถึงเป็นช่องทางให้ลมไหลผ่านอีกด้วยล่ะครับ
เรามาปิดท้ายกันที่ Facility ของโครงการบนชั้น ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งเมื่อเราออกจากลิฟต์มาเนี่ยก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ซึ่งเขามีการวางเป็นชุดโซฟาสำหรับนั่งเล่น แล้วก็วางเป็น daybed ให้ลูกบ้านสามารถขึ้นมานั่งชิลพักผ่อนบริเวณนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจในเรื่องของการออกแบบอาคารนิดนึงนะครับ ก็คือเขามีการออกแบบเป็นปล่องช่องลมนะครับ เพื่อให้ลมสามารถถ่ายเทขึ้นไปยังส่วนด้านบนของโครงการด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเรามองขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ยจะเห็นว่าเขาออกแบบเป็นสกายไลท์ครับทำให้แสงเนี่ยสามารถลงมาถึงบริเวณตรงนี้ได้ด้วยครับ แต่จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของชั้น ยี่สิบหก เลยก็คือมุมนี้นี่เองฮะ สระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool นะครับ ขนาด แปดคูณยี่สิบห้า เมตรครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นระบบน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ขณะที่เราว่ายน้ำไปเนี่ยสามารถจะมองเห็นวิวเมืองโดยรอบแบบพาโนรามา โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับ นอกจากสระขนาดใหญ่แล้วเนี่ยเขามีแยกสระเด็กให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีห้อง steam รวมถึงห้องโยคะให้ด้วย แล้วก็อีกมุมหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็น Sky Fitness นะครับ ที่คุณสามารถจะออกกำลังกายไป แล้วก็มองวิวไปไกลๆเนี่ยก็จะเห็นโค้งน้ำบางกระเจ้าเลยนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของโครงการ KRAAM ครับ ใครที่สนใจโครงการ KRAAM ก็สามารถที่จะนัดหมายเพื่อเข้ามาชมโครงการหรือว่าดูห้องตัวอย่างได้นะครับ จะอยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ห่างจาก บี ที เอส พร้อมพงษ์แค่ สิบ นาทีครับ แล้วก็ห่างจาก Emporium แค่ สอง ซอยเท่านั้นแหละครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็น เอ็ม Quartier นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยอยากจะออกกำลังกายในสวนสาธารณะ ก็สามารถไปที่สวนเบญจสิริที่อยู่ใกล้ๆได้นะครับ ในซอยนี้เนี่ยก็ยังมีร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารเก๋ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นก็มีโรงเรียนสายน้ำผึ้งแล้วก็โรงพยาบาลสมิติเวชที่อยู่ใกล้ๆอีกด้วยครับ โครงการนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านจนถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าเขามีจำนวนห้องเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ รวมถึงจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะครับ ที่ NyeEstate ดอท คอม ครับ วันนี้ผม GAPTHANAVATE ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งช่อง GAPTHANAVATE ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ